สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะล่องเขาขุกเขาป่าหาเห็ดน้ำหมอกเบิ่งค่ะ ก็เลาะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ สิมานหรือบ่มานก็ไปเบิ่งไปลุ้นไปให้กำลังใจสาวเจ้ยบ่าววิกเลยค่ะปะเขาขุกเขาป่ามื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับผมไปลุยเลยครับมื้อนี้หาเห็ดครับพี่น้อง
มาโอ้ย เอาก็มีดอกตูมก็มีเห็ดไข่เขียว
ไข่เขียวพี่น้อง
อันนี้ก็มาทั่วทิพย์ทั่วแดนแหละพี่น้องเอ้ย บ่ต้องถามพิกัดดอกมาเพราะว่ามันไปหลายป่าเอาโผด อืมเหี่ยวเหี่ยวเบิดเลยเพราะว่าเห็ด ลงท่าน เห็ดไข่ในตู้เย็น นี่ก็หาไปไว้ถ้ากิน ก็ภูมิใจที่ได้เห็ดหมอใหญ่ๆใหญ่ๆเห็ดไข่เขียว นี่นี่ เพิ่งตีหรอ
อืม
อืมดอกดอกตูมเลยนี่
หล่มลงเลย
หากถือกอันนี้ลิ้น
แมน
นะ
มันไข่ขาวนี่
ไข่ขาวไข่โพนอุ้ยขี้ดินแขน
ดอกตูมพี่น้อง
นี่งามงาม
อือ งามพี่น้องดอกนี้ไข่ขาวนี่
อุ้ย
งามดี
เบิ่ง อืม ฮัดขายาวเจิดเถิด
อืมยังวะ
ฮัด
เป็นดอกนี่งามดีพี่น้องหน้านี่เด้
เขียวขาวนี่
นี่ไข่เขียวครับ ไข่เขียว
งาม หูบอ
บ่แน่ใจ
ได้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 
บ่อาจสิพูดอกบ่ได้อยู่ดอก
ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยมันบ่ถือฝนเด้หอม นี่ได้อยู่ โอ้ย เป็นเป็นเห็ดตากแห้งไปเลย โอ้ยดอกนี้งามงาม ไข่เขียวตูม
ดอกมันเอียง
มันเบ้อเจ้าก็ถอยกล่องแน่ เออเอา
กระเบออยู่คือเก่านั่นเห็นบ่นั่น
เอา ไข่ขาว
นี่ไข่ขาวดอกดอกตูม อืม
หมา เล่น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  มาพี่น้องไงไง
ได้ฟอนอีกแล้วพี่น้อง
โชว์เขาข้างโชว์เขาข้าง
ไข่ขาวครับไข่ขาวดอกไงพี่น้อง
มาถึงจังหวะ อืม อุ้ยตกใจหมด งาใหม่นี่อัน
งามครับ
โลกสมบูรณ์แบบคักเลย
หอมหวนหวนเลย
สิได้กินปนแล้วบัดนี้สิได้สะสมใหม่ ไข่เขียวดอกคุ้มเลย
ไข่เขียวครับอันนี้ก็งามเลยนี่ ส่วนมากสิเป็นเห็ดนี่แหละครับพี่น้องทางพวกผมนี่
เห็ดไข่เขียวไข่ขาว
แม่น
โอ้ยเห็ดไข่ขาว
ไข่ขาวตัวนี้ ขาใหญ่ครับบ่ต้องห่วง
ฉกเข้าข้าง
ของหอมคือเก่าล่ะพี่น้อง
อืมเห็ดป่น
เห็ดช่วงนี้เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดน้ำหมอกเด้อพี่น้อง
แม่น
เห็ดน้ำหมอกครับมีหลายท่านถามว่าเห็ดอีหยังคือสิออกหน้านี้จังซี่นะ เป็นเห็ดน้ำหมอกครับไป
มามาดุดมา ดุดมาพี่น้องโอ้ย
เอาน้ำกันครับพี่น้อง
ไอ้สี่ก็ถือว่างามเลยนี่
งาม
ดอกมันแข็งดี
ครับมาตรฐาน อืม ไปไปไป หมุดน้ำมาพี่น้อง
โอ้ย เขินดิเห็นไข่เขียวอยู่ข้างหลังงามงาม
เดี๋ยวเอาขาวก่อน
เขียวขาวเขียวขาว
โอ้ดอกหนึ่งดอกบักใหญ่
เออ
เดี๋ยวไปเอาไข่เขียวก่อน
โอ้
พุ่นครับดอกบักใหญ่ๆอยู่พุ่น
ไงจูบถูนเลยเมาไข่เขียวอยู่ข้างหลังก่อน
ไป
ผมมีคน
ต้องเข้าให้ถึงจังหวะครับพี่น้อง
เนี่ย
ต้องเว้นระยะห่าง
จักมือสองมือ
สาม สามมือครับ
มือ สามมือก็อังเทือกะเท่า
แม่น มึงในเปียงดอกนี่
งาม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  มาเด้อ
ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างอ้อมไปทางพี่เดี๋ยวผมสิย่างอ้อมไปทางพี่มึงฟังนี่น้ำครับพี่น้อง ไปมาดิ คิดว่าดอกใหญ่อยู่ได้เหลียวมึงมาไกลไกลๆนี่
ไหน
นี่ละดอกนี่ละ
นี่เห็นตุ่มนำ
เอาตุ่มก่อน
ขาดดึงขา เร็วเร็วเร็วพี่น้องเลี้ยขา
ฮ่า
ปาดนี่ยังมีตุ่มอีก
นะ
นี่ คืออันนั้นทากิน
เอาเลย
อืมอุ้ยปวกตัวนี้
ได้บ่ล่ะ
ได้ได้ <laughs> อุ้ย
อืม
โอ้
บ่เป็นตาใดก็บ่เอา
โอ้ยเสียดายดิโตกตุ้มสำนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นี่แหละ เอาอีกแล้ว
สามดอก
สามดอก สามดอกคิดว่ามีแต่ดอกใหญ่ๆด้วยนี่
ไม่ต้องคิดเลยแม่นเลยนะ
หือมึงมึงเอาที่ละพี่น้องอยู่ในจอหมดทั้งสามดอกเลยครับมีแต่ดอกใหญ่ๆสามดอกนี่
จื้อก็กิน
ได้ถ้วยบักใหญ่พุ่นเด้นี่ป่นนี่
โอ้ยกำลังอันนี้เลย
นี่ เอา
โอ้ยอันให้ได้จังสี่แหละพอดีเลยเป็นเห็ดเน่า
ได้ค่อยๆล้างเอา มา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  ฮะ
กิน
ขอหน่อยเด้อ
ขอแม่
อ่ะเคลียร์เพิ่นออก
เจ้าก็ เจ้าก็ไปกินเห็ดแหวนพู้นเด้อ
อืม นั่นแบ่งปันกันกิน
ยากเลยล่ะข้อย อุ้ย
แต่ดอกงามๆครับพี่น้องบ่ต้องห่วงเลย
สุดยอดเลย
แม่นมาตรฐานครับจอคือเก่า
อืม
ปุ่น ฟ้อนอยู่ผู้เดียวพี่น้อง <laughs> เอา
อันมันมาก็สิผ่อนเบิดมือแหละ
เต้นใส่อยงสิหมดมือยังคำล่ะพี่น้อง
เบิ่ง
อือดอกนี่หางาม
งามโคตรๆงามสุดๆปาด
ไข่ขาวเด้อนี่พี่น้อง โอ้นี่สมบูรณ์แบบครับ
สุดยอด
สมบูรณ์แบบดีๆดอกนี้
ปาด อืม
เฮ้ย งามแฮง
อืมหอม เออ
<laughs> เอาใส่ตา
หมานหมานหมาน เออ มาแม่ไปเกินเถินอยู่ทั้งพูดเลยมา
เดี๋ยวเห็นง่ายครับ เห็นหน้านี่เดี๋ยวเห็นง่าย เห็นคือเห็นเลยเห็นกับหูว่าเป็นอิหยัง
สามเห็นสาม
นะ
สี่สี่
สี่แล้ว
สี่
เอาอีก
สี่สี่แล้ว
มีหาบ่
ตรงนี้
หก
มา มาเลยมาเลย มา
เป็นไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าอู้ตัวนั้นได้บุบุมา
ได้บ่ได้ก็ต้องได้เดี๋ยว
ปาดเห็ดไข่ขาวล้วนๆค่ะพี่น้อง
มันก็ดอกงามๆเลย
ปาด สุดยอด เขาถึงจังหวะอีกแล้ว
เอา
เป็นโชคของสาวเจ้ย
<laughs>
นี่
บางปีนี่ลากยาวจนไปถึงกลางเดือนธันวาเลยพี่น้อง บางปีเด้ ปีใดที่อากาศดี
โอ้ขันหมอกดีๆนี่สุดยอดอีหลีเด้
แม่นครับ สภาพอากาศเด้พี่น้อง
อืม เก็บผ้าไปเป็นที่ระลึก
แม่น
ปาด
แต่ว่าปีนี้นี่ยังยังอยู่ต้นของพฤศจิกาอยู่ รอลุ้นว่าเพิ่นสิออกรากยาวไปฮอด
ไป
วันที่เท่าใดของเดือน
นี่เท่า เท่าผมไหวเด้อ นี่คุณล่าแล้วนี่
อ๋อบ่เอาบ่เอา
เป็นเสือแล้ว มาตัวนี้ จะได้ดิอย่าใจขาดได้ใจขาดเขาก็สิคอยไปเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดหมุก
มึงกันนะ
หมุกกระต้อง โอ้ย โอ้ย
ตามจริงเอาได้นี่
แมน
อันดอกบ่ได้ก็คือขานั่นล่ะ
พาด
พอได้บ่
บิบ่อยากออกสำนะ
เอออ่ะ
แบ่ง
ไปคุณครับมันอีกดอกนึง
ดอกใหญ่ๆ พาด ใส่บ่น้อย ไม่ได้เด้อ
ได้เป็นหยังสิบ่ได้
แบ่งกัน
นี่
อืม
ป๊าดพี่น้องหอมแห้งเขาอีหลี
เป็นเสือล่า
ตัดออก หมูเอาตองห่อครับตองห่อเราไปย่าง
ห่อ
เราไปตำป่นอันนี้ก็สุดยอดคือกันครับพี่น้องเว้าเรื่องหอมเว้าเรื่องแซ่บนี่
แมน
ที่หนึ่งเลย
ปาด
ไป
ไม่ได้
ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
น้ำเท อุ้มเดียวกันบ่ได้เทมีหกดอกนี่
หกปุ่นตัวนี้เห็นบ่
อืม
มึงในเปียง
โอ้ย
มาพี่อีกสองดอกนี้อีกบ่ย้อน นี่นี่
อืม ไข่เขียว
ไข่เขียวครับ อยากให้พี่น้องมาย่างนำกันแหมสิได้ถือกลิ่นหอม
โอ้ย
บ่ได้ตัว บักชนิดว่าหันย่างนำก้นกระต่านี่พี่น้องเอ้ยหันผู้ใดแพ้นี่เป็นลมเลย หันผู้ใดมักก็บ่อยากหนีจากก้นกระต่าเลยล่ะย่างตามกระต่านี่หอมหวนๆอยู่หมดมือครับ
มา
นี่คือปาดคักปาดแน่แต่เป็นตาลิ้นไก่หลุดออกจากหูคอแท้
ว้าย ทางโคตรอีกกใหม่ดิ
เนี่ยย่างยากจักหน่อย ปาดโพดปาดโพขนาดนั้น อือก็บ่เป็น บ่เป็นตาปาดซำใดปาด อือ เดี๋ยวปาดนำแหน่
พี่น้อง
พุ่นดอกตูมก็มีพี่น้อง
แม่น
อือ
ยังว่าสุดยอดอีหลี
อือ
เต็มจอแล้วมื้อนี้
เอา มื้ออื่นบ่ออกเด้อพี่น้องมื้ออื่น <laughs> ต้องเว้นระยะอีกครับ
คันสิเหลือก็สิเหลืออยู่ดอกสองดอกสองสามดอกจังซี่
แม่น ประมาณนั้น
คันเฮาเหลือนี่คือดีคือว่าเพิ่นก็ได้เป็นเสือ
ให้ได้เป็นเชื้อครับ
นี่ดอกตูม บาด โอ้สุดยอด ที่สุด ที่สุดของความหมานอีกแล้วค่ะพี่น้อง
เขียวครับเขียวขาวขาวเขียวเขียวขาวขาวเขียวสลับกันไปยุ่งสิล่ะพี่น้อง
มา หนึ่ง สองสามสี่ห้า
กะกะพ่นที่เฮาเอาหาหกดอกนี่แหละนี่
แมนก็
แต่ว่าคนละฝั่งกันครับ
คนละฝั่ง
หาหกดอกอยู่ฝั่งพุ่นมันนี่มาฝั่งพี่มันนี่
นั่นอยู่ตีนโพนเดี๋ยวมาเอาไข่เขียวก่อน
อ่ะเอาก่อนสรุปแล้วพ่นนี่ก็สิบกว่าดอกครับ
ว่าคันได้
อุ้ยไข่เขียวดอกนี้คืองามแท้
คันได้เข้าถึงจังหวะนี้โอ้สุดยอด
แม่น
เฮ็ดน้ำหมอกนี่สุดยอดอีหลี
อืม
ไป
มื้อแลงผมก็สิย่างตำแจ่วจักสองสามดอกพี่น้องพอได้จ้ำพอได้คุย
มานี่
มา
นี่ทางโพน พอ พี่แม่เหลือเสือ เฮ้ยเป็น จังสู่ของเฮา ปาด บ่ต้องห่วงว่ากระตาหน่อยกระตาใหญ่เพราะว่าเตรียมมาพร้อมเบิด ถุงยางก็มีถุงปุ๋ยก็มีเพราะว่า
เตรียมพร้อมครับบ่ต้องห่วง
สวิงก็ยังเอามานำ เพื่อได้คันบ่ได้เฮ็ดก็สิแวะลงหาลักปลาขอนเขาเจ้า นี่คันมานเฮ็ดแล้วเมื่อยแล้วก็คือสิบ่ได้หาปลาขอนดอก อือ อุ้ยเนี่ย เบิ่งเอาเสียหายบางอย่างอันนี้เลย แล่นพระลาน
โอ้ย งัดขึ้นแต่แม่
ปาด
เฮ้ยว่าเป็นง่าสร้างมึงเนี่ย ขาเห็ดเพิ่นนะพี่น้อง
สุดยอด
สะอื่นสะวอนครับ
หอมนุ่มๆ
มา ย้อนแสงในจักน้อยครับพี่น้อง เอ้ยหอมหวนหวนเลยเอา เอา อือ
ถึงถึง
ใบไม้บางดอกนั่น
ถึง
โอ้ยขอบคุณครับ
ถึงถึงถึงเอ้ย เอ้ย
งัดขึ้นมา อือ
ที่สุด ของที่สุด นี่นี่
อีกนะ
เขี่ยใบใหม่ออกเนี่ย ต้องสงสัย
เออ
หมานขนลุก
ตีตกใจอยู่ดิมันนึกว่ามันต้นน้ำเกี้ยง
หมานขนลุก เฮ้ยพี่น้อง
โอ้ยมึงแต่ละดอกเอาพี่น้องเอ้ย
อ่า
คักมือนี่
เดือนพฤศจิกาเขาก็ได้เก็บเห็ดเฮาก็ได้เก็บคือกัน
แมน
ฮ่า
ของเฮานี่ของหอม
แมน
เฮ้ยสักอีกแล้วพี่น้อง
หอม มาพูด เมื่อไปให้แต่เห็นน้ำโพนก็มี
สักอีกแล้ว
มามา
ในกระตาก็เห็น
มามาเถามา มาพี่น้องมา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครเกี่ยวเขาก็เกี่ยวไปใครตากเขาก็ตากไป
โอ้ย อย่าดึงอย่าดึงไว้งาไม้อย่าดึงอย่าดึงคนสิมุด
ไป ไป
อุ้ย
ขนเขาก็ขนไป ไปสิเก็บเห็ด <laughs> เอ้ย อีโพขาเถอะเบิ่งเด้อ
นะ
อุ้ย
ปา ด
มาโค่นมาที่นี่
ไป
นี่
นำไปเลยนำไปเลย นำไปเลย เอา หันข้าง เออ
ดินดากแล้ว เป็น ไข่ปูน หอมสุดยอดเลย ปาด ดินนั่นแห้งออกพิษลูพิษหลางเอ้ย ยังวนเวียนอยู่โพนเก่าๆอยู่ อ้อมๆเพราะว่าอ้อมโพนก่อน
นั่นครับโพนนั่น นั่นโพนอยู่ใกล้ๆนั่นว่าท่านได้ไปใส่ครับ
วนเวียนอ้อมโพน
อืมมาครับมา
อือ
เอ
กะสนะ
เอ
โอ้ย
เน่าติ
เน่าก็มีเน่าก็หลาย
พุ่น พุ่นไปเอาดอกพุ่น
ปาดแค่บุกเข็มอีกเลย
อืม
โอ้ เอานะ
เป็นคลิปคลิปสดเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ วันที่หก
วันที่หก
จันทร์ที่หกไอ้
แม่นครับคลิปสดบ่
พฤศจิกาหกหก
บ่บ่แม่นนั่นร่วมร่วมช็อตเด็ดเด้อ อันนี้คลิปสดครับ
คันว่าเฮ็ดน้ำหมอก นี่แหละเดือนพฤศจิกาเฮ็ดเฮ็ดสดนี่คลิปสด มาพี่น้องสิพาชมความงามไง
ตึบตับตึบตับ
มาเบิ่งมา เบิ่ง
อ่ะอาจสิย้อนแสงจังน้อยเด้อครับพี่น้อง
ไปเบิ่งก่อน นี่ นี่ เห็ดไข่เขียวโอ้เห็ดไข่ขาวยักษ์พี่
อันนั้นเอาไว้ก่อน เอาอันนี้นี่มันสุดยอดนี่โอ้ย
น่ะ เหลื่อม
โอ้ยเหลื่อมเหลื่อม
โอ้ย
โอ้โอ้เอา พยายามหามุมกล้องที่ดีที่สุดครับ
ปา
อี
ด ขา โอ้ยอ้วนดีตาหักเละเป็นตาจูบแท้
ปา
เป็นตาหอมน้ำ
ดโต
นี่
พุ่น
บ้านทุเรศ
ดอกพีเพิ่นพี่น้องเห็นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่กระตาก่อน
นะ
เฮ้ยหิ่งเลี้ยวหิ่งพอเบิ่งติล่ะ
<laughs> พุ่น พุ่นพี่น้อง
เฮ้ย
บ่บ่แม่นจานเด้อพี่น้องบ่แม่นจานบ่แม่นถาดครับดอกเห็ดครับ
บ่แม่น บ่แม่นจาน
ดอกเห็ดดอกเห็ด
เนี่ย สะอื่นสะอ่อนบ่พี่น้อง
ความใหญ่
เห็ดไข่ขาว
นี่ หน้านี้ดอกเพิ่นสิบ่งามเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่มีฝน
แต่ว่า แต่ว่าแข็งดี
แต่ว่าแข็งครับนี่
หอมแบบ
ความหอมก็หอมกว่าช่วงหน้าฝน
หอมแบบเก็บกินไหม
แม่น
อืมคันแม่นดอกไอ้สีคันเถาๆเนี่ยก็กินโชย
นี่ นี่คือกลีบดอกเพิ่นสิแตกจังซี่ล่ะพี่น้องถ้าเป็นหน้าแล้งเพราะว่าหนึ่งลมลมแห้งลมแรงลมหนาวจังซี่นะ
อืม
บ่คือฝนหันฝนนี่ก็คือว่าล่ะดอกเพิ่นอิ่มน้ำ
แนม
กลีบดอกเพิ่นก็สิสวยสิงามเอาเต็ม
ตา
อย่าให้ล้นกระต้าออกมากลีบดอกเพราะว่ายามเฮาย่างถืองาไม้
น่ะ
มันบินครับ
เอา เออ กระบุง
เฮ้ยงาม
ปลา
ต่อครับ
ตากันตากันเดี๋ยวซองเสาะซอกสอดซองเสาะซองสอด
หันเดี๋ยวไปขาวๆแล้วแม่นโลดพี่น้องดอกเห็ดเลย ช่วงนี้ แนมง่ายหาง่ายครับ
เฮ้ย
<laughs> สามดอกเท่าที่เห็นเด้
นะ
เท่าที่เห็น
โอ้ย ปาดเอาเอาดอกนอกกรอบที่เจ้าเห็นก่อนมา
นะ
เออ
ผมเห็นขาวแต่ว่าเขียวนี่ สอดออกมาครับ
อีพ่ออีแม่
เอาไปเอามาเขียวงามกว่าขาว
อีพ่ออีแม่เอ้ยสะอื่นสะอ่อนค่ะสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง
อ๋อ
อุ้ยมีหนองนำ มาขาวบัดนี้
อ่ะมันนี่แป๋วไข่ขาวครับ มีอยู่สองสีซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้พี่น้อง
เฮ้ย
สีชมพูบ่มีแก้มมาแน่นอน
สีแดงมีอยู่เก็บหักบ่ทายข่อยเอาแล้ว เขาเอาไปแล้วอู้สุดยอด อืมมือขากะใหญ่ โอ้ยสุดยอด ยอด
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นบานเพอเวอร์นี่พี่น้อง
นี่แหละบ้านเพอเวอร์
แม่น นี่แหละความเป็นมาของบานเพอเวอร์แบบนี้แหละ
เอ้ย สุดยอด
เป็นจังใด
เฮ้ย
เป็นจังใด ที่สุดว่า
แข็งดี อืม แนมไปแนมไปจังสีส่งเขียวแต่ไปเบิ่งไกลๆมา โอ้ย อีพ่ออีแม่สะอื่นสะอ้อนแห้งค่ะพี่น้องมื้อนี้
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกงามครับ
โอ้ยเบิ่งสิบังแดดให้
ทั้งใหญ่ทั้งงามดีๆ อ่ะ โอ้เหลียบปาบๆเลย
เดาอยู่เบิดมืออีกแล้ว
อือ
เออ เฮ้ย นี่เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนกระตาใหม่แล้วค่ะพี่น้องเต็มแล้ว เดี๋ยวไปเอากระตาแป๊บหนึ่งไป มา เปลี่ยนกระตาใหม่แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ ไอ้ตัวกระตูมเลยกระตาใหม่อู้ นี่ เห็นไหม นี่ค่ะพี่ละ เฮ้ย
อืมไข่เขียวครับ
ผิดนะ พี่โพไข่เหลือง อาด
อืม
กดงานเพชรเลย อุ้ย อุ้ยยอมแดดสีขาวออร่า อาด เออเหลื่อมมาทั้งพี่มาทั้งพี่ย้ำมา
แดดครับเริ่มแดด
ดอกตู้
ไข่ขาวดอกตูมพี่น้อง
เมายากันยุง นั่งถาจนเมายากันยุง
งามครับง่าสร้าง
อืม นอนถ่าเลย
ทาจนร่อนครับพี่น้องอันนี้
อืม
นะ แข็งดี
ดอกตุก
ตูมงามพี่น้อง
อืม อยู่สะอ้อนความงามของเห็ด
งามเลยนี่ดอกนี่
งามสุดดอกเลย
นี่เลยเปียง
โอ้ยอ้วนตุปุอยู่
สุดยอดเลยพี่น้องว่าแม่นเห็ดตูปู
โถ
ขาวครับดอกใหญ่ๆงามๆหอมๆ
อืม
สองดอกครับไข่ขาว
สะอ้อนดิ
ดอกนี้งาม
โอ้ย
หรือสมบูรณ์แบบดอกนี้
ทำไมแต่เลือกขา
โอ้ยอันนี้งามพี่น้อง ขาวหัวตัวอยู่
ขา
ดอกตูมครับพี่น้องไข่ขาว งาม ดอกบานครับพี่น้อง ดอกบานอันนี้บานงามเลยนี่บานสมบูรณ์แบบเลย
นี่เขาเก็บตัวนี้มา
ใส่อืม
เห็ดแกงเห็ดผึ่งถ่าน เห็ดปอนี่
เห็ดแดงนั่นกับป่นใส่กันก็ได้พี่น้องแซ่บคือกัน
แม่นเห็ดกีบ เห็ดกีบมันปนใส่กันเลย
ไปปุ่น นั่นนั่นนั่นละเทิงโพ้นนั่นเทิงโพ้นนั่นเห็นบ่นี่งามงาม
ปา ด
งามงามเลย
ตูม
ดอกตูมครับ
ตูม
ตูมงามงาม
ตูม
ตูม อะ
ที่เกิดอยากสนะอยู่
มาต่อ
ว่าตูมตูมตูมยังมาตูมตูมตูม
อืม
โกแดงหมูเฮ็ดโกแดงงามๆ
ก็แดงครับงาม
ไม่เอาก็ไม่ได้เฮ็ดกีบคือกัน เสียดาย เฮ็ดนานี่เสียบครับ ได้บ่ ดีก็มี ดอกงาม
เลือกเอาแต่ดอกดีๆพี่น้อง ฮะ นี่เลย หอมกระต้ากระพองกันพี่น้อง
ว่าหาเบิดละแหละทั่วละแหละมาสรุปยอด พอแล้ว
ไปสรุปยอดครับ
นี่กระตาแหละเต็มจูห่วงเลยค่ะพี่น้องกระตาหนองนี่กระตาพี่ พี่มาอยู่ที่หลัง นี่ ตัวนี้ก็พอได้ปนได้แกง
ว้ายนี่ปนใหญ่ปุ่นนี่นี่
อู้กินบ่เบิด
ปน ปนหนึ่งกับอีกแกงหนึ่งปุ่นครับนี่
อืม
นี่
เมียน
บ่ธรรมดาเด้นี่
สองสามดอกกับปนนะดีอันนี้ก็อู้
แม่น อันนี้โพดโพนี่
โอ้โหไปถือว่าหมานค่ะมื้อนี้มีความหมานเนาะค่ะเนาะนึกว่าแต่สิบ่หมานเฮ็ดน้ำหมอก เข้าถึงจังหวะพอดีไปแล้วค่ะไปเฮือนแล้วลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อเมื่อแล้วบ่แวะลงทงดอกคือลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ